รางวัลที่1 608662 งวดหน้าวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆครับ วันนี้เรามาดูสูตร6ตัวตรงรางวัลที่1นะครับ อันดับแรกมาดูสูตรที่คำนวณก่อนครับ สูตรที่คำนวณครับจะมีทั้งหมด6สูตรดังนี้ครับ สูตรที่1ใช้หลักหมื่นบวก10บน บวกหน่วยบน จากนั้นบวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ และบวก3คงที่ สูตรที่2หลักร้อยบวก10บนบวก10บน บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างและบวก4คงที่ครับ สูตรที่3หลักพันบวกหลักร้อย บวก10ล่างและบวก4คงที่ สูตรที่4หลักร้อยบวกหลักร้อย บวก10บนและบวก4คงที่ครับ สูตรที่5หลักหมื่นครับ บวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยบวกหลักร้อย บวก6คงที่ และสุดท้ายสูตรที่6หลักหมื่นบวกหลักร้อย บวกหน่วยบนบวกหน่วยบนและบวก5คงที่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบตัวเลขพร้อมกันเลยครับ นำรางวัลที่1นะครับจากงวดวันที่1สิงหาคม 2567 ครับ 407041 ล่าง 46 ครับ นำมาเขียนคำนวณไว้ทั้ง6สูตรตามนี้ครับ จากสูตรที่1ครับ ได้เลข0บวก4บวก1บวก6 2ครั้งและ3คงที่ ครับ ต่อมาตัวเลขสูตรที่2นะครับ ได้เลข0บวก4 2ครั้ง บวก1บวก6และ4คงที่ ครับสูตรที่2ต่อมาสูตรที่3ได้7บวก0บวก4บวก4ครับ ต่อมาครับ สูตรที่4ได้0 2ครั้งครับบวก4และ4คงที่ สูตรที่5นะครับได้เลข0 2ครั้งบวก0อีก2ครั้งครับและ6คงที่ สุดท้ายครับเลขในสูตรที่6ได้0บวก0บวก1 2ครั้งและ5คงที่ จากนั้นนะครับรวมตัวเลขครับทั้งหมด6สูตร สูตรที่1ครับ4บวก1บวก6บวก6บวก3ได้20ครับ ใช้ตัวท้ายหลักหน่วยเลข0สูตรที่2 4บวก4บวก1บวก6บวก4เท่ากับ19นะครับ ตัวเลขตัวท้ายไล่เลข9ครับ สูตรที่2ต่อมาครับ7บวก4บวก4ได้15ตัวท้ายหลักหน่วยคือ5ครับสูตรที่3 4บวก4ครับได้8นะครับตัวเลขตัวเดียวเลข8และ6ครับเลขตัวเดียวได้6นะครับ สุดท้าย ในสูตรที่6 1บวก1บวก5เท่ากับ7ครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้7เป็น095867นะครับ เลขที่ออก รางวัลที่1ครับงวดวันที่16สิงหาคมในงวดต่อมาออก0 9 5 8 6 7ครับ ได้ตรงนะครับทั้ง6ตัวงวดที่1นำส่วนนี้ครับไปคำนวณต่องวดที่2 นำรางวัลที่1ครับงวดต่อมา 095867 ล้าง28นะครับมาคำนวณทั้ง6สูตรเดิมครับ สูตรที่1ได้9บวก6บวก7บวก8 2ครั้งและ3คงที่ สูตรที่2ครับ8บวก6 2ครั้งบวก7บวก8และ4คงที่ สูตรที่3 5บวก8บวก2และ4คงที่ ครับ สูตรที่4 8 2ครั้งนะครับบวก6บวก4คงที่ครับ สูตรที่5ครับ9 2ครั้งบวก8 2ครั้งบวก6คงที่ครับ สุดท้ายนะครับ สูตรที่6 9บวก8บวก7 2ครั้งและบวก5คงที่ ผลรวมครับตัวเลขทั้ง6สูตร สูตรที่1ครับ9บวก6บวก7บวก8บวก8บวก3เท่ากับ41ครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้1ต่อมา8บวก6บวก6บวก7บวก8บวก4นะครับได้39ครับ ตัวท้ายได้เลข9นะครับสูตรที่2สูตรที่3 5บวก8บวก2บวก4ได้19ตัวท้ายหลักหน่วยเลข9ครับ ต่อมาครับ8บวก8บวก6บวก4ได้26เลขหลักหน่วยคือ6ครับ สูตรที่5 9บวก9บวก8บวก8บวก6ได้40ตัวท้ายหลักหน่วย0ครับ และ9บวก8บวก7บวก7บวก5เท่ากับ36เลขหลักหน่วย6ครับ นำมาเรียงได้1 9 9 6 0 6ครับ ในงวดต่อมาครับ วันที่1กันยายนออก 199606 นะครับ 6ตัวตรงครับ เป็นงวดที่2นำสูตรทั้ง6สูตรครับมาคำนวณต่อในงวดที่3ครับ รางวัลที่1วันที่1กันยายนนะครับ199606ล่าง94จากทั้ง6สูตรนำมาคำนวณเช่นเดียวกัน สูตรที่1 9บวก0บวก6 4 2ครั้งและ3คงที่ สูตรที่2ครับได้6บวก0 2ครั้งบวก6บวก4และ4คงที่ สูตรที่3ครับได้9บวก6บวก9บวก4สูตรที่4ครับ6 2ครั้งบวก0และ4คงที่ สูตรที่5 9 2ครั้งบวก6 2ครั้งและ6คงที่ ครับในสูตรที่6 9บวก6บวก6 2ครั้งและ5คงที่ครับ ผลรวมตัวเลขที่ได้9บวก6บวก4บวก4บวก3เท่ากับ26นะครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้เลข6ครับ สูตรที่2 6บวก6บวก4บวก4นะครับได้20ตัวท้ายหลักหน่วยเลข0ครับ ต่อมา9บวก6บวก9บวก4เท่ากับ28ครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้8ครับสูตรที่3และ6บวก6บวก4ได้16ครับ เลขหลักหน่วยคือ6 สูตรที่5ครับ9บวก9บวก6บวก6บวก6ได้36ตัวท้ายหลักหน่วย6เช่นเดียวกัน และสุดท้ายในสูตรที่6 9บวก6บวก6บวก6บวก5ครับได้32เลขหลักหน่วยอีก2นะครับ นำมาเรียงครับได้ 6 0 8 6 6 2ครับ รางวัลที่1ครับงวดวันที่16กันยายน6 0 8 6 6 2ครับ เข้าตรงครับ จากนั้นเราจะนำสูตรทั้ง6สูตรนี้นะครับไปคำนวณหางวดต่อไป ไปดูพร้อมกันเลยครับ รางวัลที่1ครับ6 0 8 6 6 2ล่าง3 7นะครับมาคำนวณ สูตรที่1 0บวก6บวก2บวก7 2ครั้งและ3คงที่ สูตรที่2ครับ6บวก6 2ครั้งบวก2และ7นะครับจากนั้นบวก4คงที่ ต่อมาครับสูตรที่3 8บวก6บวก3บวก4คงที่ครับ สูตรที่4ครับ6 2ครั้งบวก6และ4คงที่ สูตรที่5 0 2ครั้งบวก6 2ครั้งและ6คงที่ ครับสุดท้ายครับสูตรที่6 0บวก6 2 0บวก6บวก2 2ครั้งและ5คงที่ครับ ผลรวมตัวเลขนะครับ ที่ได้ จาก6สูตรครับ6บวก2บวก7บวก7บวก3ได้25เลขหลักหน่วยคือ5นะครับ ต่อมา6บวก6บวก6บวก2บวก7บวก4นะครับได้31ท้ายหลักหน่วยได้1ครับ สูตรที่3ครับ8บวก6บวก3บวก4ได้21ตัวท้ายหลักหน่วยนะครับได้เลข1ครับ ต่อมาในสูตรที่4 6บวก6บวก6บวก4ได้22ตัวท้ายหลักหน่วยเลข2สูตรที่5 6บวก6บวก6ได้18เลขหลักหน่วยได้8ครับ และสุดท้ายนะครับ6บวก2บวก2บวก5เป็น15ครับ เลขหลักหน่วยได้5ครับ เรามาเรียง จากทั้ง6สูตรครับเป็น5 1 1 2 8 5ครับ เลขประจำงวด1ตุลาคม2567ครับ มาสรุปกันอีกครั้งครับ สูตร6ตัวตรงรางวัลที่1 511285 1ตุลาคม2567นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ